ครับ ผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆที่คิดถึง ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องเฉลิมศรีสมโภชน์อีกแล้วนะครับ ท่านสามารถรับชมกันได้ทั้งสองทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่า YouTube นะครับ พ่อแม่พี่น้องก็สามารถรับชมกันได้นะครับ เมื่อท่านรับชมกันแล้ว ผลงานเป็นอย่างไรบ้างก็กรุณาติชมมา ให้เฉลิมได้รับรู้มั่งนะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงครึ่งเกือบจะห้าโมงนะครับเนาะ ก็รู้สึกว่ามีพ่อแม่พี่น้องและ ประชาชนคนมาซื้อข้าวซื้อของกันเยอะแยะครับ ไปทางไหนครับ ไม่ว่าบ้านไหนนะครับ
บ้านเนินซ่าน
บ้านเนินซ่านอ๋อ
หลังพระแท่นเนี่ย
ครับครับไปเลยครับ <laughs> ดูครับคนเยอะมากมายเลยนะครับ
ยายไม่ได้มานั่งฟังอยู่กับผมเลย ยายมานั่งฟังอยู่กับผม
ท่านมาที่ตลาดแล้วไม่ผิดหวังนะครับ มาที่นี่ครบจบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกับข้าวกับปลา อาหาร จะเป็นของสดผักสดนะครับ หรือว่าปลาสดนะครับ เนื้อหมูเนื้อ มี ทุกอย่างสารพัดชนิดนะครับ มาที่นี่แล้วนะครับ รับรองได้เลยว่าไม่ผิดหวังนะครับ เพราะตลาดทุ่งยั้งนี่ก็เป็นตลาดที่ ใหญ่นะครับ มีของขายเยอะแยะมากมาย แล้วก็ราคาไม่แพงเป็นกันเองนะครับเนาะ ก็ พ่อแม่พี่น้องชาวบ้าน นะครับ ก็กำลังหลั่งไหลกันมานะครับเพราะก็ได้เวลาที่จะ ปรุงอาหารเย็นแล้วนะครับ ที่ตลาดทุ่งยั้งนี้ ก็จะมีทุก ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้นะครับ ก็มากมีมากมายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนมหวานนะครับ <laughs> ขนมหวานท่านก็สามารถเลือก ได้เลยนะครับ รับรองว่าอร่อยฝีมือเจ้านี้นะครับ ถุงละสิบบาท โอ้โห ถุงใหญ่ๆเป้งๆเลยนะครับ แม่ค้าก็ใจดีนะครับ <laughs> อันนี้ก็ขนมหวานเหมือนกันนะครับ ตั้งคู่กันเลยนะครับ อันนี้ก็ใส่ กล่องใส่ แก้วเป็นอย่างดีนะครับ รับรองได้ว่าอร่อยนะครับ แม่ค้าแม่ค้าก็ใจดีด้วย
อร่อยแล้วก็สะอาด
อร่อยและก็สะอาดถูกหลักอนามัยนะครับ อ่าใส่กระป๋องใส่ขวดเป็นอย่างดีเลยนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ราคาเบาๆสิบบาทค่ะ
ค่ะ <laughs> ราคาก็ไม่แพงนะครับ แม่ค้าก็ใจดีนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> นี่ก็ชาวบ้านนะครับ ที่ได้มาซื้อขนมกันนะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นผลไม้นะครับ ผลไม้ ก็มีมากมายนะครับ จะเป็นข้าวโพดนะครับ เป็นมะละกอนะครับ ขนุน มะม่วงก็ยังมีอยู่เลยนะครับ มะม่วงแก้วนะครับ
แก้วขมิ้นสุกนะคะ
อ่า
ราคาย่อมเยาค่ะ
ขายย่อมเยาราคาไม่แพงเลยนะครับ
ปอกสดๆค่ะปอกใหม่ๆ
ครับ และแม่ค้าก็ใจดีด้วย
มะม่วงมีเสาวรสมะพร้าวสดๆนะ
ครับ มะพร้าวอ่อน มะพร้าวน้ำหอมนะครับ
หัวหิมะจ้า
ครับ
มะม่วงดิบแก้วขมิ้นนะคะ
มะม่วงอะไรนะครับ
แก้วขมิ้นดิบค่ะ
อ๋อมะม่วงแก้วขมิ้นดิบนะครับ
สดๆเลยนะคะ ส่งทุกวันจ้า
ใช่ อ่าสดๆส่งทุกวันเลยนะครับเนาะลูก
สามห้าสามโลร้อยได้ที่นี่เลยนะคะ ส่งไหมคะก็ส่งค่ะ
อ่า ขอบคุณนะครับ <laughs> อันนี้ก็มีมากมายหลายอย่างเลยนะครับ รับรองได้ว่ามาทุ่งยั้งแล้วไม่ผิดหวังนะครับ มาที่นี่ที่เดียวนะครับสำเร็จครบทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนมหวาน หรือจะเป็น ผลไม้นะครับ อันนี้ก็เป็นรัฐบาลนะครับ ก็มาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ ท่านที่จะมีโชคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาสดนะครับปลาเป็นนะครับมีเยอะแยะมากมายหลายปลานะครับเนาะ ท่านก็สามารถเลือกซื้อเลือก ได้เลยครับเลือกขนาดได้เลยนะครับหรือว่า จะให้ สำเร็จเลยก็มีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผักสดนะครับ ไม่แพงเลยครับกองละสิบบาทเองนะครับ สดจากไร่ใหม่จากสวนนะครับ อ่าห้าบาทสิบบาทนะครับก็มีหมดนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่ได้มาแล้วนะครับก็อย่าลืมมาแวะอุดหนุนกันนะครับ แล้วเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านล่ะครับมีอะไรทานกันแล้วหรือยังครับ ถ้ายังไม่มีก็ มาที่ตลาดทุ่งยั้งได้เลยนะครับ มีมากมายเลยนะครับเนาะ
โรงเรียนเปิดเมื่อไหร่เนี่ย วันที่หนึ่ง โอ้อีกหลายวัน
<laughs> อีกหลายวันนะ ยังช่วยยายได้อีกหลายวันเนาะ ขนมขนมกล้วยขนมแตงนะครับก็มีก็ให้พ่อแม่พี่น้องเลือกซื้อเลือก กันได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผักสด นะครับ เลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับเนาะ สดจากไร่ใหม่จากสวนนะครับไม่ต้องกลัวว่า จะเป็นของค้างสต็อกนะครับอันนี้
ผักสดๆค่ะ
ผักสดๆเลยสด
ค่ะมาตลาดทุ่งยั้งได้เลย
สด สดจากไร่ใหม่จากสวนเลยใช่ไหมครับมารับรองว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังนะครับ
มาอุดหนุนกันนะคะ
ครับ
ไม่ซื้อไม่หมดจ้า
<laughs>
อยากขายจ้า
เรื่องราคาบ๊อบ
เออย่อมยาวจ้า
ต่อรอง ราคาย่อมเยาวต่อรองกันได้นะครับ
ได้ค่ะไม่ต้องต่อจ้าซื้อมาทั้งนั้นเลย
อ่า จะเป็นไข่ไข่ก็มีนะครับ
พี่ฝอยกินอะไรดี
ไข่ก็ไม่แพงนะครับ <laughs> ถุงหนึ่ง สิบกว่าลูกนะหกสิบบาทเองนะครับ
ผัดไข่อร่อยดีพี่นี่
อันนี้ก็จะเป็นปลาสดนะครับเมื่อกี้เราก็ผ่าน มาแล้วนะครับ อันนี้ก็ ครัว <laughs> เรียบร้อยนะครับท่านไปถึงท่านก็ แกงได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่แพงด้วยนะครับอันนี้ ถุงละยี่สิบบาทเองนะครับ ไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะครับเป็นปลานานะครับ <laughs> แม่ค้าก็ใจดีครับ รับรองหายห่วง <laughs> ขอบคุณนะครับ <laughs> อันนี้ก็หลายอย่างนะครับ <laughs> ผมไม่รู้ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วเนี่ย <laughs> เต็มหน้าเต็มตาไปหมดแล้วนะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับถ้าจะดูช่องนี้ก็ ไปที่ช่องเฉลิมศรีสมโภชน์นะครับทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะครับ <laughs> ไปที่ Facebook แล้วกดค้นหาแล้วก็พิมพ์คำว่าเฉลิมศรีสมโภชน์ นะครับ ขอบคุณครับ
มาเล่าเรียกลูกค้าด้วย
<laughs>
ฝากร้านด้วยนะ
อันนี้ก็จะเป็นผักสดและแมงดานาก็มีนะครับอันนี้ก็แมงดานะครับ แมงดานานะครับโอ้โหตัวละ
ยี่สิบห้าบาท
ยี่จับหมู <laughs> แม่ <coughs> แม่ค้าก็ใจดีนั่งยิ้ม <laughs> รับรองได้ว่ามาซื้อของที่นี่มาซื้อกับข้าวที่นี่ไม่ผิดหวังครับ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้อง นะครับที่มาซื้อกับข้าวกับปลากันนะครับก็มาแวะซื้อผักสดนะครับมีกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับมาที่นี่ครบจบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ผักสดจากไร่ใหม่จากสวนเลยนะครับ ทั้งนี้ก็เป็นปลาทูนะครับ อันนี้ก็กบนะครับตัวใหญ่ๆเป้งๆเลยนะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับผักก็มัดออกกันละ สิบบาท นะครับ <laughs> พ่อค้ารูปหล่ออ่า <laughs> พ่อแม่พี่น้องถ้าได้มากันแล้วนะครับก็มาแวะอุดหนุนนะครับ ผักสดนะครับท่านจะเอากบจะเอาไปยำก็ได้นะครับเนาะตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับก็ไม่แพงนะครับ มาที่ตลาดทุ่งยั้งอ่า อ่าขอบคุณนะครับ อันนี้ก็ผักสดนะครับสดจากไร่ใหม่จากสวนนะครับ น้ำพริกก็สดๆเลยนะครับ <laughs>
เอาอะไรกันแล้ว
<laughs> อ่าจะซื้อผักสดกันก็ซื้อได้เลยนะครับสดจากไร่ใหม่จากสวนเลยนะครับ
ไหนก็ได้นะ
นี่ใช่ทั้งนั้นเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องเลือกซื้อเลือกใช้กันได้เลยนะครับ เอาไปทำอาหารไม่ผิดหวังนะครับ รับรองท่านจะได้ของอร่อยอร่อยไปรับทานหนักที่บ้านนะครับ ทางนี้ก็มีมากมายเลยนะครับ น้ำพริกแกงเผ็ดน้ำพริกลาบนะครับน้ำพริกแกงส้ม แกงเขียวหวานมีทั้งนั้นเลยนะครับเนาะ อ่า <laughs> อันนี้ก็จะเป็นกุ้งนะครับจะเป็นปลาหมึกนะครับ ก็มีทุกไซส์ทุกอย่างเนาะ <laughs> มีให้เลือกซื้อกันนะครับเนาะ แม่ค้าก็ใจดีต่างหาก ซื้อแล้วแถมถุง <laughs> ถ้าไม่อร่อยเอาถุงมาคืนได้เลยครับ <laughs> น้ำพริกแกงน้ำพริกลาบน้ำพริกแกงส้มรับรองได้เลยนะครับเนาะว่าท่านเอาไป แกงแล้วก็ จะติดใจนะครับผักดิบผักสดมีเยอะแยะมากมายนะครับ
เปิดแปลตังออกไปดีไหมโคมนี่เลย
อันนี้ก็จะเป็นปลานะครับ มีเยอะแยะมากมายมีทั้งปลาช่อนปลาดุกนะครับปลาซิวปลาขยงนะครับ รับรองได้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าปลาแดดเดียวใช่ไหมครับ อ่า เอาไปกินกับข้าวเหนียวหรือข้าวหุงอร่อย <laughs> ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับนะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ก็ดูมีพ่อแม่พี่น้องมากันเยอะแยะ ตลาดทุ่งยั้งนี่เป็นตลาดใหญ่นะครับ ของ ของขายของอะไรก็มาตรฐานนะครับ รับรองได้ว่า ถ้าจะเป็นผักสดก็สดจากไร่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนมหวานนะครับ โอ้โห มีทั้งถั่วดำ มีทั้งลอดช่อง มีทั้งสาคูนะครับ มีมากมายนะครับ ถ้าท่านใดขอกัญชานะครับ ขอเดียวครับผม <laughs> หวานหวานนะครับ แม่ค้าก็ใจดีด้วยนะครับ ถุงใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะ เอ่อ เหมาะที่จะซื้อไปฝากญาติที่บ้านนะครับ มีมากมายเลยนะครับ ถ้าจะให้เดินไปให้จบครบทั้งทุกที่นะครับ ผมก็ไม่สามารถที่จะ เดินไปให้ทั่วได้นะครับ